ฉันคือผู้หมวดโซเฟีย และฉันเองก็จับผู้ร้ายได้ทั้งนั้น
เอ้ยตำรวจ
นายถูกจับในข้อหาค้ายาเสพติด
เออคุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะนะครับ
ฝันไปเถอะ และฉันก็ทำงานได้ดีมากๆแน่นอนว่าผลงานของฉันนั้นเลื่องลือมาก
ไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้
แล้วก็วันนี้ฉันก็มาพบผู้กอง
เออ
ผู้กองว่าไงคะ มีอะไรหรือคดีที่ให้ไปจับผู้ร้ายค้ายาเสพติดเสร็จแล้วนะคะ
เปล่า
ผู้กองมีอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้ดีมากดีมากคือว่าจะมีตำรวจมาใหม่นะ
แล้วก็เดี๋ยวฉันจะมอบหมายคดีให้ไปทำคู่กันนะ เป็นคู่หูกัน น่าจะเป็นผู้หมวดแม็กนะโอ้เขาก็คงเข้ามาแล้วล่ะมั้ง โอ้นั่นไงมาพอดี
เออสวัสดีครับ ผมผู้หมวดแม็กผมเพิ่งได้รับคำสั่งให้ย้ายมาทำงานที่นี่
ครับ
อ้าวผู้หมวดแม็กมานี่มานี่
นี่ทำความรู้จักกันไว้ซะนะ เดี๋ยวผมจะมอบหมายคดีให้ไปทำนี่นะผู้หมวดโซเฟียแล้วก็นั่นนะผู้หมวดแม็กนะผู้หมวดโซเฟีย
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ได้ครับท่าน แต่ว่าคดีต่อไปให้ทำอะไรครับชายคนร้ายข้ามชาติไหมครับ จะหนีมา
เออก็เหมือนจะเก่งนะ
อืมนั่นสิ ตอนนี้มีผู้ร้ายข้ามชาตินะ จะมอบหมายให้พวกคุณไปทำงานนี้ซะ
รับทราบค่ะ
ทราบครับ
และแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ได้รู้จักกันทำให้ทั้งสองคนได้ทำงานด้วยกันในครั้งแรกนี้
อืม ใช่ผู้ร้ายจะมาทางนี้ไหมนะ
นี่ผู้หมวดแม็ก นายมั่นใจเหรอว่าเขาจะมาที่นี่อ่ะฉันว่าไม่ใช่มันจะอยู่ชั้นบนนู้นเหรอเฮ้ยนายนี่มันน่าหงุดหงิดชะมัด
นี่ผู้หมวดก็ใจเย็นๆหน่อยเซ
จะให้ฉันใจเย็นๆได้ไงนี่มันสามชั่วโมงแล้วนะ
โอ้โอเคโอเคโอเค
หน้าฉันนี่ร้อนหมดแล้วเนี่ยหน้ามันเยิ้มเลยโอ้ย
โอ้ปิดปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน นี่คุณเราลองเดินเข้าไปอีกนิดนึงไหมเผื่อว่าเราจะเจอเบาะแสอะไร
และแล้วพวกเขาสองคนก็ได้ตัดสินใจเดินเข้าไป
เฮ้ย
พบผู้ต้องสงสัยหนึ่งคน ฉันว่าใช่แน่ๆเลยแหละ แต่งกายแบบนี้ตามที่ข่าวมาเป๊ะเลย
ผมว่าชัดแหละแต่คุณอะต้องแต่งตัวใหม่นะผมมีแว่นนะคุณเปลี่ยนแว่นเถอะขอร้องละเหมือนคนตาบอดไงไม่รู้
ฮะโอ้ย
ไอ้บ้านี่
เอาแว่นคุณมาให้ผมครับแบบนี้เลย
เออ ฉันดูดีขึ้นจริงๆด้วย ฉันว่าเราเข้าจับกุมมันเลยดีไหมดูเหมือนว่ามันยังไม่รู้ตัวเลยนะ ถ้าจับเจ้าฝรั่งต่างชาตินี้ได้นะ เราได้ทำผลงานแน่
หยุดอยู่นี้นะ
เออเออใครอะใครใครใคร
ตอนนี้ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
เออฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ Who are you
ขอกำลังเสริมด่วนครับ
เอากระเป๋ามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ นี่แน่พวกแกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม เอาโทรศัพท์มาดู โอ้โห ข้อมูลประชาชนเสียหายหนักมาก
เออนั่นไม่ใช่ผมนะ
โอ้ยจับได้คาหนังคาเขาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แกหนีไปไหนไม่ได้แล้วย่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้ตำรวจตมมาจับด้วยนะ
มาแล้วครับ
คุณครับจับมันเลย
เอ้ยผมไม่ได้ทำอะไรผ
และในิที่สุดพวกเขาก็จับ
ด
อุ้ยขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ได้
พวกคุณนี่เก่งจัง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องนิดหน่อย พวกคุณก็ทำงานได้ดีเหมือนกันนะคะขอบคุณพวกคุณเหมือนกันด้วย
แล้ว ว่าแต่เราขอมอบสุนัขให้นะคะ เป็นการตอบแทนนะคะ
น่ารักสุดๆ ขอบคุณนะคะ คุณหมาตำรวจแล้วเนี่ยน่าเชื่อเลยว่าเราจะได้หมาตำรวจด้วย
เนี่ย โอ้น่ารักจังเลยนะเป็นเด็กดีนะ
โอ้ ฉันลืมบอกว่าแถวเนี้ยแถวบ้านพี่สาวฉันเองแหละ นายไปกินข้าวบ้านฉันนะ
โอ้ได้สิไม่มีปัญหาเลย
แต่
ก่อนไปฉันคิดว่ามันมีแมวอยู่ในพุ่มไม้นะ
โอ้แมวฉันเหรอ ฉันไม่ได้เจอมันนานแล้วนะ และดูเหมือนว่ามันจะมีแมวออกมาจากพุ่มไม้จริงๆ เฮ้ย เจ้ากาฟิลเหรอ โอ้ฉันนึกว่านายหายไปไหนเนี่ย โอ้ยลูกรักฉันผู้หมวดแม็กขอบคุณมากๆเลยนะ
นี่
เพิ่มไม่มีปัญหาครับ
งั้นไปกินข้าวบ้านพี่สาวฉันกัน และในที่สุดพวกเขาทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงบ้านพี่สาว
โซเฟีย อุ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
ไงพี่ หลานฉันจะออกเดือนไหนเนี่ย ท้องป่องเชียวนะ วันนี้ฉันมากินข้าวด้วยนะสะดวกกันใช่ไหมอ่ะอู้แน่นอนจ้าเข้าบ้านกันไปกินข้าวกันนะจ้านี่สามีพี่นะจ้าอุ้ยนั่นตำรวจคนใหม่เหรอเนี่ยทานให้อร่อยนะจ้าเดี๋ยวหลานเนี่ยก็จะออกเดือนหน้าแล้ว
นะ ค่ะ โอ้ลูกสาว
คนแรกต้องสวยเหมือนแม่แน่ๆเลยเนาะพี่ซีฟ้าแล้วถ้าหลานออกนะฉันจะมาใหม่นะพี่นะ
ช่วงนี้งานเยอะมาก
นี่ถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องมาก็ได้หรอกนะอะไรแบบนั้นล่ะพี่เชนพี่สาวฉันท้องทั้งคนนะเอาเป็นว่ากลับแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายนั่นน่ะพี่ซีฟ้าพี่สาวฉันเองเดี๋ยวเราเอาน้องหมาไว้ที่บ้านหลังนี้ก็ได้นะพวกเราก็กลับไปทำงานกันเถอะและแล้วผ่านไปได้สิบวันเรื่องไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของโซเฟีย
พูด นั่น แหละ อืม เรื่อง ทุกคนรวมตัวกันเดี๋ยวนี้
เร็วๆมีข่าวด่วนเข้าแล้ว
ตอนนี้หมู่บ้านลัดดาแลนด์นะ
คนพบศพหญิงสาวที่กำลังท้อง
อาจจะตายอะไม่น่าไหวนะ
ฉันมอบหมายให้เธอสองคนไปทำหน้าที่นี้ซะได้เลยค่ะหัวหน้าเฮ้ยหมู่บ้านลัดดาแลนด์เหรอเหมือนบ้านฉันเลยอะคนตายชื่ออะไรเหรอคะ
อืมเดี๋ยวฉันให้ข้อมูลไปนะเพราะว่าหล่อนเนี่ยโดนฆาตกรรมน่ากลัวมากลูกก็ยังใกล้จะออกแล้วด้วย
เอ้ายังไม่ได้ให้ข้อมูลเยอะกว่านี้เลย
นี่ไงเดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะผู้หญิงท้องแก่ใกล้จะออกชื่อซีฟ้า
เฮ้ยนั่นมันชื่อพี่สาวฉันนี่
ไม่ไม่ไม่จริงแน่ๆรีบไปที่เกิดเหตุกันเถอะเร็วๆ
แต่เรื่องโชคร้ายก็ได้เข้ามาหาเธอแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังสืบหาฆาตกรตัวจริงอยู่
ตอน โอ้ยบ้านพี่สาวฉันนี่เฮ้ย
ดูเหมือนว่าสามีเธอจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเข้าไปตรวจสอบเถอะ
นะ ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เดินเข้าไปยังบ้านเข้าไปเก็บข้อมูล
เพื่อ เฮ้ยฉันทำใจไม่ได้อย่าบอกนะเป็นพี่สาวฉันน่ะ
เธอต้องใจแข็งกว่านี้นะเพราะว่านี่มันคือหน้าที่เธอเธอต้องทำดูเหมือนว่าตอนนี้โซเฟียเริ่มรับไม่ได้แล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่สาวของเธอจะตายและในตอนนั้นเอง
แล้ว เฮ้ยพี่สาวฉันมันเกิดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่จริง
พี่พี่
เกิดอะไรขึ้น
เนี่ย
โซเฟียใจเย็นๆก่อนดูเหมือนว่าศพจะโดนฟันทั้งตัวเลยนะน่าสงสารเขาจังเลย
ครับ เออทำไมพี่ฉันตายทรมานแบบนี้เนี่ย
เราต้องตามหาความจริงให้ได้นะใจเย็นๆครับ
พี่สาวฉันฉันจะไม่ยอมให้ตายฟรีแน่ๆ
พี่เชนอยู่ไหนเนี่ยเราต้องไปสอบปากคำดูนี้และในที่สุดพวกเขาสองคนก็ได้ไปสอบปากคำเชนเชนก็เป็นสามีของพี่สาวของเธอนั่นเอง
นี้ ซึ่ง เอ้ยพี่ไม่รู้เรื่องเลยนะพี่ออกจากบ้านไปแบบเนี้ย
กลับมาก็เป็นแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ เมียฉันตายแบบนี้เลย
ดูเหมือนว่าเขาทำตัวเหมือนไม่รู้เรื่อง
พี่กลับมาพี่ก็เลยโทรหาตำรวจเพราะว่าพบเป็นศพมือน่าสงสาร
แล้วคนร้ายเนี่ยเคยมีเรื่องอะไรกับพี่มาก่อนไหมทำไมถึงมาฆ่าพี่สาวฉันล่ะ
ทำไมทำไมจิตใจมันได้โหดเหี้ยมขนาด
นี้
พี่ไม่รู้เลยพี่ขอโทษนะ
คอยดูนะฉันจะตามจับให้ได้เลย
เออจับมันให้ได้นะ
พี่สาวฉันจะต้องไม่ตายฟรีแน่ๆผู้หมวดแม็กก็ได้สงสัยอยู่แล้วว่าทำไมที่แขนเสื้อของเชนมีเลือดเปื้อนอยู่นั่นเองดูเหมือนว่าเขาจะรู้แล้วว่าใครคือฆาตกรตัวจริงแต่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าเขากลัวฆาตกรนั้นจะรู้ตัวแล้วก็หนีไปเขาจึงเก็บความลับนี้ไว้ก่อนเขาเองก็ทำหน้าที่คอยปลอบใจผู้หมวดโซเฟียอยู่ที่เสียพี่สาวไป
เออพี่ก็สงสารเหมือนกัน แต่ และ ฉันรับไม่ได้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะโซเฟียต้องหาเบาะแสเพิ่มเติมอย่าเพิ่งฝังพี่สาวคุณเลยตอนนี้พวกเรายังจับฆาตกรไม่ได้เลยนะ
เลย หลานฉันกำลังจะคลอดแล้วแท้ๆไอ้ฆาตกรตัวไหนมันมาฆ่าแบบนี้เนี่ยฉันจะจับมันให้ได้เลย
และคดีนี้ก็ยังไม่สามารถปิดได้ผ่านไปได้ไม่นานก็ได้พาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้าน
เห็น พี่โสดนะครับพี่โสด
เข้ามาบ้านพี่สิพี่อยู่คนเดียวและดูเหมือนตอนนี้เขาก็กำลังจะมีรักใหม่ซึ่งมันทำให้ชาวบ้านแถวนั้นได้เห็นเข้า
น้อง ฉันต้องฝังพี่สาวฉันแล้วแหละพี่
แล้วใกล้สู่ความจริงแล้วล่ะโซเฟียใจเย็นๆนะความจริงมันจะเปิดเผยเร็วๆนี้แหละและในขณะนั้นเองชาวบ้านก็ได้มาหา
แล้ว
คุณเป็นน้องสาวของคุณซีฟ้าใช่ไหมครับไรกันเมียตาย ยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งก็พาผู้หญิงอื่นเข้าบ้านแล้วทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้อ่ะ
มัน นี่ผมว่าผมสงสัยคุณเชนนะ
เฮ้ยฉันไม่อยากเชื่อเลย
รีบตามไปดูเถอะ
ส่วนภรรยาของเชนนั้นตายไปแล้ว และเขาเองก็ได้พาผู้หญิงเข้ามาในบ้าน
อ๋อฉันแค่อยากได้ตังค์เถอะนะฉันก็เลยยอมทำแบบนี้โอ๊ยน่ารังเกียจเหลือเกินอุ๊ยอดทนอดทนเข้าไว้เพื่อเงินเพื่อเงิน
และดูเหมือนว่าคนที่เข้าหาเชนนั้นจะต้องการแค่เงิน ผ่านไปได้ไม่นาน พวกเขาก็โดนผีวนเวียนหลอกอยู่เรื่อยไปเธอคนนั้นก็คือภรรยาของเชนนั่นเอง
และ โอ้เสียงอะไรเหมือนผีหลอกฉันอยู่เรื่อยเลย เอ้า เอ้าเจน นึกว่านอนอยู่ข้างๆ ตื่นแล้วเหรอเนี่ย
และเชนเองก็ได้เห็นเจนนั้นกำลังแชทคุยกับแฟน
ไหนบอกไม่มีแฟนไงวะ แกกล้าโกหกฉันงั้นเหรอ เด็กนี่แก
อะไรแกมีสิทธิ์อะไรจะมาว่าฉันฮะแกจะฆ่าฉันเหมือนเมียแกหรือไง
โน้ยนี่แกมายั่วโมโหฉันงั้นเหรอ ได้แกเจอดีแน่
และตอนนั้นเองที่เขากำลังโมโหสุดๆ เพราะว่าเด็กคนนี้กำลังยั่วโมโหเขา
อยากตายนักใช่ไหม ได้
คุณตำรวจคุณตำรวจก็ช่วยด้วยช่วยด้วย
จะหนีไปไหนมันนี่เลย
ในขณะนั้นเองผู้หมวดแม็กกับผู้หมวดโซเฟียก็ได้เดินมาถึงที่บ้านของพี่สาวเขา
เอ๊ะ
มีรองเท้าอยู่สองคู่จริงๆด้วย นี่เขามีผู้หญิงอื่นเลยเหรอเนี่ย
พี่ฉันตายยังไม่ได้ถึงสามวันเลย
ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านเขาก็ไม่คาดคิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นจะเป็นจริง
และ เฮ้ย ช่วยด้วย
จะตายหรือ
ตอนนี้
ช่วยด้วย
ไงฮะ
เชนกำลังจะบ้าคลั่งหยุดอยู่นี้เลยนะพี่เชน
ช่วยด้วยคุณตำรวจ
ทำอะไรแบบนี้เนี่ย
นี่จะฆ่าคนตอบหน้าพนักงานตำรวจเลยเหรอ
คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะเขาจะฆ่าหนู
คุณถูกจับแล้ว
ฉันขออนุญาตจับพี่นะ
และในที่สุดเขาก็โดนจับ และโซเฟียเองก็ได้สอบปากคำว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมพี่จะฆ่าผู้หญิงคนนั้น
เขาทำอะไรผิด แล้วพี่สาวฉันตายเพราะว่าพี่ใช่ไหม
ฮะมันตายเพราะฉันนี่แหละ
แล้วเชนเองก็ได้เริ่มเล่าให้ฟัง
มันสารแหนเองทำไมล่ะก็ตอนนั้นมันท้องอยู่ แล้วฉันน่ะเบื่อมันมาก
อุ๊ย พี่เชนอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนกันเนี่ย ลูกเราจะออกแล้วนะ
เอ๊ะ
ทำไมมีผู้หญิง
เฮ้ย
เออพี่ก็รักน้องเหมือนกันจ้ะ
หนูรักสุดๆไปเลยนะ
ทำไมพี่เชนทำแบบนี้อ่ะต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ลูกเราจะออกโดยแท้ๆ ทำไมถึงทำแบบนี้
ไอ้คนเฮงซวยเอ้ย
แล้วมายุ่งอะไรด้วยฮะไม่ยุ่งไม่ต้องมายุ่ง
ทำไม
หนูแค่จะมาเอาตังค่ะเจ้
พี่เชนรวยจะตาย
หนูก็แค่ตัวเขาแลคิกๆไปดีกว่า
ไม่ว่าฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันอย่ามายุ่ง
แต่ลูกเราจะออกแล้วนะพี่
ไม่รำคาญกลับดีกว่า
ตอนนั้นน่ะฉันก็ทะเลาะกันใหญ่เลยแล้วฉันก็โมโหมากฉันก็เลยใช้ขวานนั้น
พี่พี่อย่าทำอะไรแบบนี้เลยนะอย่าทำอะไรบ้าๆเลยนะ
ฉันบอกว่าฉันโมโหไงไม่รู้เรื่องหรือไงโอ้ยตายซะเถอะนี่แน่นี่แน่เองก็ได้ใช้ขวานอ่ะฟันท้องมันออกมันก็เสียเลือดแล้วก็ตายตกใจมากก็เลยต้องโทรหาตำรวจ
ไง ฉัน ออก ฉัน คุณตำรวจครับใครไม่รู้ฆ่าภรรยาผมเร็วช่วยมาด้วยนะครับ
ตอนนั้นฉันก็แค่สร้างสถานการณ์ว่าฉันไม่ผิด <laughs> สมน้ำหน้ามันอยากจะมายุ่งฉันเองก็ตัดสินใจซะได้ก็ดีจะได้หมดปัญหาตอนนั้นแหละที่ฉันคิดว่าฉันไม่มีลูกไม่มีเมียก็ยังจะดีกว่าแล้วฉันก็นอนดูศพเพื่อรอที่ตำรวจจะมาถึงเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่สาวแกก็ตายแบบนี้แหละสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
นะ ตาย และ ไอสารละเลวไอชาติชั่วเอ้ย
หมวดผู้หมวดใจเย็นๆเย็นๆใจเย็นๆ
ฆ่าพี่สาวฉัน
และสุดท้ายเชนก็ได้ไปติดในข้อหาฆาตกรรมภรรยาตัวเอง
คุก
และเขาเองก็โดนส่งไปยังคุก และคุกแห่งนี้ก็เป็นคุกแห่งความทรมานที่ไม่มีใครอยากจะเข้ามา เพราะเมื่อเวลาหิว พวกเขาก็ต้องกินอยู่ที่นั่นเลย
Candy Pinky.